สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube มาจ้า วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาเบิ่งมาชม ดอกกล้วยไม้ที่บ้าน ในสวนบ้านติ๊กเด้อจ้านี่ ดอกกล้วยไม้ก็หลายกระถางเลยจ้านี่ในบ้าน จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กได้พาทุกท่านมาเบิ่งมาชมกล้วยไม้แต่ละสีนะจ้า วันนี้ติ๊กกะพาทุกท่านมาเบิ่งมาชมอีกรอบเด้อจ้า เพราะว่าการที่รดน้ำก็จำเป็นและสำคัญมากเลยจ้า ในการถนอมช่อดอกของเขา ให้ได้เบิ่งได้ชมนานนะจ้า ก็เหมือนกระถางกระถางต้นนี้เด้อจ้านี่ ก็ได้ออกดอก หลายอาทิตย์แล้วจ้านี่ ดอกก็ยัง ยังสวยงามบ่ทันเหี่ยวเลยจ้านี่ สืบเนื่องมาจากการดูแลการรดน้ำก็ ต้องระมัดระวังมากเลยอะจ้า เวลากล้วยไม้เขาออกดอก ออกมานะจ้า คือจั่งหลายๆกระถางนี่เด้อจ้า ต้นนี้เด้อจ้านี่ คือจั่งกล้วยไม้ต้นนี้กันจ้านี่ กระถางต้นใหญ่นี่ก็ ออกดอกโดนแล้วหลายอาทิตย์แล้วจ้า แต่ความสวยของเขาก็ยัง ยังเห็นความสวยเป็นช่ออยู่จ้า เขายังบ่บ่โรยบ่ร่วงโรยอะจ้า มาเบิ่งอีกจ้าทางนี้จ้านี่ เนี่ยจ้า อันนี้ก็ กระถางใหญ่เลยจ้านี่ ช่อก็ใหญ่ ลำต้นก็ใหญ่นี่ ดอกเขาก็ยังสวยงาม ยังบ่ร่วงโรยเลยจ้านี่ เพราะว่าเวลารดน้ำต้องระมัดระวังเรื่อง เรื่องช่อ ต้องช่อ ต้องดอกเขาว่าจ้า การรดน้ำก็ใส่ ใส่สายยางรดนะจ้า ก็พยายามรดให้โดนลำต้นอยู่จ้า ลำต้นแล้วก็รากแล้วก็ อ่า ตรงในสวนตรงดอกนี่ก็ ระมัดระวังมากเลยอะจ้า การคงทนของช่อดอกเขาก็เลย ให้เห็นให้ชมด้นนะจ้าทุกท่าน เหมือนหลายๆต้นที่อยู่ในสวนติ๊กเด้อจ้านี่ ก็ยังสวยงามคงทนเลยจ้านี่ กลิ่นก็ยังหอมอยู่จ้านี่ นี่เหมือนกันจ้านี่ ช้างกระนี่ ที่ได้ลงให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมก็ยัง คงทนเลยจ้านี่ ดอกทนหลายเลยจ้านี่ ช่อดอกก็ใหญ่สวยงามเลยจ้า ช้างม่วงนี่เหมือนกันจ้ะนี่ เวลารดดอกอ่ารดน้ำดอกไม้ดอกของเขาก็ต้อง เหมือนช่อดอกเขาอยู่ตรงกลางลำต้นจั่งซี้เนาะจ้ะเหมือนลำต้นนี้ก็ พยายามสิรดในช่วง ช่วงตรงกระถางล่างๆจั่งซี้จ้ะ บ่ให้รดบ่ได้เอาสายมาบ่นี้อะจ้ะ สิรดแต่ช่วงหม้องนี้อะจ้ะ เพื่อสิเป็นการทะนุถนอม ช่อดอกของเขาให้คงทนนานไว้ท่าเบิ่งอะจ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะนี่